มาครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Play-Back ครับ คอนเทนต์ที่จะเล่นแมตช์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะฮะ แมตช์นี้นะครับอ้างอิงจากศึก Raw วันที่ 14 ธันวาคมปี 2009 นะฮะ การเจอกันระหว่าง CM Punk ครับ กับจอห์นซีนาก็คือเราอุตส่าห์เล่น My Faction World Tour นะครับ จนได้ 2 ตัวละครนี้มานะครับ ก็เลยเอาแมตช์นี้มาเล่นกันสักหน่อยฮะ โดยเรารับหน้าที่เป็น CM Punk นะฮะ สนามนี้ก็เป็นสนาม Raw 2011 นะครับ แต่ว่า pattern ปี 2008 2009 2010 อะไรพวกนี้นี่เขาใช้ pattern เดียวกันทั้งหมดนะฮะ เปิดตัวออกมาก่อนเลยครับ ตัวละครก็เป็นตัวละครของปี 2010 นะฮะ ตัวละครนี้ความจริงมีตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถจริงๆฮะ มาภาคนี้ก็ยังดีนะที่เขาแจกฟรี แต่ว่าการได้มาก็ ใช้เวลาพอสมควรนะ
Everyone should live the straight edge lifestyle.
ผสมกับความอดทนความยากครับ
Punk has found success and
แต่ว่าเขาใช้การเปิดตัวแบบเดียวกับ ร่าง original ในเกมนะฮะ
himself always for better.
มาฮะ จอห์นซีนามาเรา breakout กันดีกว่าฮะ การ breakout ของภาคนี้เขาก็เป็นแบบใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าให้เรา control ไปโจมตีครับเขามีแอนิเมชันการ breakout ด้วย มาดูครับว่า CM Punk จะใช้แอนิเมชันไหน มาครับ ธีมส้มนะ จอห์นซีนาปี 2010 โดยการ breakout นะครับ เราเบรกช่วงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าแอนิเมชันการ breakout จะปรากฏตอนที่คู่ต่อสู้จะถึงเวทีเท่านั้น เอามา clothesline เลย
We might not be
เฮ้ย เดินมาอย่างนี้ ไป
catching the competition completely off guard.
ลากคอซีน่าขึ้นมาครับ
Didn't even see it coming.
นี่ซีน่าชั่นนะ มาในธีมส้ม
Motioning to get in the ring now.
ตบครับ
I think the referee's at the end of their rope.
ซีน่าบอกไม่ ให้กูได้ถอดเสื้อ
You can only push a referee so
ถอดหมวกเลยเหรอ พัง
Corey.
ไปเหวี่ยงอัดกับที่กั้นคนดูฮะ
Barricade.
ลากคอซีน่าขึ้นมาแล้วก็ เอากระแทกกับที่กั้นคนดู
Russian leg sweep. Right into the barricade.
มาฮะ ไม่ต้อง ถอดครับ
Back into the ring here.
นี่ยืดหน่อยยืดหน่อย
This is a picture of confidence.
รำลึกความหลังกันหน่อยซีน่า
I love this. He just doesn't care what anybody thinks.
ซีน่า ตามขึ้นมา วิ่งเข้าไป clothesline ซ้ำครับ ขึ้นมาก็ ดีเลย
Superstars in the ring, and the referee officially starts the match.
กรรมการเพิ่งสั่น ระฆังครับ
Well, if this is the way we're starting, Cole, I think the WWE Universe is in for quite a show tonight.
เราเล่น งานต่อ นี่ เข่ากระแทก ตัด
Corey, John Cena has a personal motto,
ให้ซีน่าถอด เสื้อครับถอด หมวก
to never give up. How do you try and stack up to Cena when he's already in that mindset?
ตัดกลับ มาเฮ้ยซี
Do whatever you can to push Cena to his limit.
น่าไม่ถอดเสื้อ ครับ DDT ดิ
Heavy artillery at him, and eventually you'll pierce his armor.
ถอดแค่หมวกครับซี น่าใส่เสื้อปล้ำไม่เป็นไรครับซีน่าบอกอยากใส่เสื้อมีปัญหาเปล่า
Taking a few hard shots, and John Cena looked a
กระแทกครับเฮ้ย
bit threadbare.
เรามี signature แล้วฮะ elbow drop
Sent to the corner.
วิ่งเข้าไปตีเข่าครับ
Punk's knee to the face.
แล้วก็ clothesline ไป
An emphatic
เอลเอาเฮ้ยเดี๋ยว
clothesline. Momentum is really on Punk's side.
ขึ้นเชือกครับ elbow drop กันดีกว่า
Yeah, Cena may not be giving up, but he...
เตรียมตัวนะซีน่ายืดครับแล้วก็ทิ้งศอกเฮ้ย ง่ายๆเลยซีน่าแทบไม่สู้เลยครับ ติดตันมาแล้ว มาจับ go to sleep ดีกว่า
CM Punk looking to turn out the lights. Go to sleep.
GTS ครับ
That could end Cena right now.
เฮ้ย ทำ ง่ายๆเลยฮะ มา กด
And going for the pin.
1 2 ยังครับ
He manages to kick out. What strength. Cena kicks out.
ซีน่ามีเฮือก
I mean, he doesn't say never give up for nothing, guys.
สุดท้ายฮะ ตบครับ
This is what John Cena is made of.
เตะก้านคอ
Never give up isn't a catchphrase.
นี่ มันหมูไปฮะมันหมูไป
It's Cena's way of life. And Punk might have just swung for the fences, but it wasn't good enough.
เอา เฮ้ย แม่เกือบ ไม่ทัน ถ้ารอ เรียนเจอตีเข่า
And Punk gets countered there.
ครับเอาซีน่าแรก ได้ฮะเรื่องแรกเรา
And they're going shot for shot, blow for blow.
ถนัดอยู่แล้วครับ ซีน่าตบฮะ CM Punk ต่อยคืน
Looks like we've got ourselves a brawl here.
ซีน่าต่อยคืนเหมือนกัน
Neither competitor is backing down.
สวนครับ แลกกันเลย
What impressive determination from both competitors,
คู่ปรับในตำนานนะเนี่ย ต่อยฮะ
keeping at each other no matter what.
ย้อนเอา ซีน่าวืดเลยครับ
This is a war of attrition with neither superstar wanting to be the one who surrenders.
เอาเฮ้ยแหมเกือบวืด เอาซีน่าวืดรอบสองครับเฮ้ยซีน่าแตก
The willpower, the sheer guts of these two.
แล้วเอา จะปิด ท่าไม่ถึงครับ
Both absolutely drained, but both refusing to give up.
ซีน่า ตบคืนเราปิดท่าฮะ ตบบ้องหู ซีน่าเออะแตกเออะแตก นี่เรามี signature ครับอีกรอบนึงเอาซีน่า
How benevolent he is, giving these people time to take their pictures and really get a true glimpse of greatness.
กลิ้งไป ไหนอะ เฮ้ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่า นี่กระแทกครับ
Oh!
ซีน่าพลังเท่าไหร่วะ
Incoming!
กระโดดทิ้งตัว
Oh my, apron senton!
ขอบอกก่อนนะครับว่าผมปรับโหมดระดับความยากอยู่ในระดับ hard นะครับ เฮ้ย นี่ hard แล้วเหรอ
Holy, meet the barricade.
แม่ ยังกับ easy จับซีน่ามากระแทกกับที่กั้นคนดู
Vicious Russian leg sweep. Right into the barricade.
เฮ้ย ซีน่าสู้ หน่อย
He'll make his way to the ring.
แกะนวมดีกว่า ครับเป็นพังช่วงนั้นต้องตุกติกฮะ
He's looking to do some serious harm.
พังช่วงตัวโกง ไว้หนวดไว้ เครา นะ
And if this crowd knew any better, they'd be giving him a thunderous ovation right now.
นี่ พังบอกเหลือเวลาอีกตั้ง เยอะ เลย วิ่งเข้าไปเอาจะสู้ใส่ได้ไม่ทัน ซีน่ากลับขึ้นมาก่อน ได้เลยครับ เอากรรมการจะไปใส่อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง เล่นงานก่อนฮะ มากรรมการไปใส่นวมอย่างนี้ โอกาสของเราครับ
And he's going to the outside, which will start a count out.
เก้าอี้มา ซีน่าฟื้นขึ้นมา พอดีเฮ้ยกรรมการอย่าพึ่งนะต
And here comes old Faithful. The steel chair is in hand.
ี นี่
Cena's getting dominated.
ตุกติกเป็นเหตุครับ
Punk's hard-hitting offense has Cena off balance.
เฮ้ยซีน่าไม่สู้จริงครับ กินหมูฮะกินหมู
Punk from up high.
elbow drop เอา
He paid for that high risk.
จั่ว ลมครับซีน่า หลบได้
I don't care how tough you are.
เฮ้ยใจเย็น นะซีน่าเอาเฮ้ยจับ
Hitting the floor from that height has got to hurt.
อะไรจับอะไร
Ooh.
เอาเจอซีน่าจับแบก ครับ
Hoisted up high here.
เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น
And gets out of trouble by fighting out of that one.
ไม่ยอม ฮะศอกกระแทก จะแบกไป ไหนไม่ยอมครับตบ
Punishing power slam.
เอา ซีน่าตบ
Turns that in his favor.
คืน
And Cena puts a quick stop to the momentum that was mounting against him.
ซีน่ามี เอา กดไม่ทันเจอ จับฟาดครับ
Yeah, he got up and fought back.
face first เฮ้ยอย่าบอกนะว่าซีน่าจะพลิกได้ เอาเสริมแรงไหลกระแทกครับ combat move
Boy, here we go.
เฮ้ยกด O ไม่ทัน
We've seen it once, we've seen it 1,000 times.
อีก ซีน่ามาเป็นชุด เอา X ไม่มีฮะ
It always works.
จับยกขึ้น
Look out.
โอ้โหฟาด
Drip.
ไฟ knuckle shuffle ไหมเอาไม่ได้ฮะกดอย่างนี้ จับเชือกดิกรรมการ
The ropes save him. Well spotted by our official.
นี่กรรมการบอกเขาจับเชือกซีน่าเอ้ย อดละแก ลากคอขึ้นมาครับซีน่าจะแยบไม่ได้ฮะเจอต่อยแล้วก็เตะก้านคอ แม่ แมตช์มันจะจบไวไปไม่ได้ครับ มาไหนๆกินหมูอย่างนี้เป้าหมายของเราก็คือ
World-class athlete there in presence of.
5 ดาวครับเอามาให้ได้ วิ่งเข้าไปสู่ใส่ได้จั่วลมโอ้โห
Oh, that was nasty to watch.
คุบกบ ซีน่าก็
Finding nobody home.
หลบเก่งเหมือนกันโอ้โหเฮ้ยไฟนั่นก็ชัฟเฟอร์กับพื้นฮะ
Front row seat, gentlemen.
ซี น่าบอกไม่ต้องอาศัยเชือกครับ
Punk and Cena seem hell-bent on delivering another all-time classic here tonight.
โอ้โหติดจอแดงไปเลยครับ ซีน่าขึ้นเชือกอีก
Cena plans in motion.
ใจเย็นนะ
From the top.
ใจเย็นนะครับกระโดดทิ้งศอกไม่มี reverse ให้กดด้วย AA ไหมยังนะเรากลิ้งมาก่อนครับ เฮ้ยซีน่าอย่าพลิกอ้าวซีน่าเวียงเข้าเชือกไป
Cena
จะ AA AA ด้วยครับ หันมาทางนี้โดนจับแบก
looking for the
เรียบร้อยเลย เฮ้ยไม่ยอมติดตันครับ
Decided for Cena.
ไม่ยอมฮะ ใช้ตัวช่วยในการฟื้นคืนชีพ บิดแขนดิแม่จะมาพลิกอะไร
Look at this.
จะมาพลิกอะไรซีน่า
Arm breaker.
เอาเรื่องครับเอาเรื่องซีน่าแรกๆไม่สู้ครับ เป็นตัว late game แน่นอน
To the corner. Getting positioned on the top rope.
จับนั่งฮะ เอาเจอ ถีบอีก
Oh, what a quick answer.
เฮ้ยแม่บล็อกได้ครับ เตะคืน
One counter met by another.
ซีน่าเป็นตัว late game เหวี่ยงฮะไว้ใจไม่ได้ซะแล้วตีเข่าครับแล้วก็
Knee to the face.
Into the short clothesline, and Punk is on a roll.
clothesline ไปนั่งมุมกันหน่อย เราจะต้องเล่นให้มันหลากหลายครับจับนั่งฮะ นั่งดีๆนะซีน่า
Oh, this is
ขึ้นเชือกครับ
risky. This is dangerous.
เตรียมตัวแล้วก็
From the top.
เกี่ยวคอลงมา
Hurricanrana.
ซีน่าติดตันอย่างนี้ elbow drop ครับ เฮ้ยทำไม5ดาวมันทำยากจัง
Top rope.
กระโดด elbow drop
Elbow.
ได้ทำให้ตาย2อันฮะ เฮ้ยซีน่าใช้ตัวช่วยในการฟื้นครับ
Might be headed ringside.
โอ้โหตาม
But needs to be aware of the referee's count.
กำลังจะเอา เจอ reverse อีกเหวี่ยงไว้ชนฝั่งนี้ครับทิ้งศอกไม่โดนถีบดิ แม่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับ
Rocking right now.
คนดูมันบัง ไปเหวี่ยง
And he gets set back into the ring.
กลับขึ้นไปก่อนอย่ามากวนนะ
And the announce table's getting a makeover.
ลื้อโต๊ะครับลื้อโต๊ะ
Feng shui.
กวาดเรียบ
Definitely says more
ซีน่าลงมาไหมพยายามล่อซีน่าฮะ
I think this reaction is only firing him up.
นี่วิดพื้นโชว์เลยเป็นไง เอา5แล้วเฮ้ยซีน่าไม่ลงว่ะ ซีน่ายิง
Oh my goodness.
ยิงก็ต้องเจอตบบ้องหูครับไป
What a double-handed shot.
เฮ้ยเดี๋ยว เวียงผิดมุม
Punk is really putting the pressure on.
CM Punk is firmly in the driver's seat.
ไม่ได้ฮะต้องไปอีกมุม หนึ่ง มาจับสแลมก่อน ต้องลงไปข้างล่างฮะซีน่าโต๊ะผู้บรรยายรอพี่อยู่อ้าวเจอ reverse อีกแล้วครับ เหวี่ยงไปเฮ้ยใจเย็นใจเย็นฮะ
Ability being shown with each of these counters.
กระแทกไปแล้วก็ springboard clothesline ไม่โดนด้วยเอาเฮ้ยซีน่า
Double axe handle.
แม่
Even put through the
มีอาการ glitch กันเกิดขึ้น
Down, this might do it.
ครับ เดินติดกัน ซีน่ากดแล้วเฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยเดี๋ยวหนึ่ง
forces the shoulder up after two.
ยังครับแม่เฮ้ย
Thought he had it.
เห็นช้าๆอย่างนี้ถ้าโลกปุ๊บจบเลย ซีน่าใจเย็นใจเย็นครับตบหน้าไปหนึ่งที ไป อ้าวเด้งกลับเฉยจับ power slam ครับ
Power slam.
แม่กระโดดไม่ทัน ซีน่าไปโต๊ะผู้บรรยายเดี๋ยวนี้ไป
There goes Cena into a rough landing.
ไปครับแล้วก็ springboard ขวางลำตัวไม่โดน
God, terrible landing on the outside.
อีก เฮ้ยซีน่าหลบเก่ง จัด
Bet all the chips on landing that high-risk maneuver and flopped spectacularly.
ลากคอขึ้นมา ลากไป
A miscalculation that can change this whole match.
เหวี่ยงไปฮะ เอ้ย หัวทิ่ม หลบได้ครับวิ่งเข้าไปใส่คิกก่อน
Evasive maneuvering there.
ซีน่าโต๊ะผู้บรรยายครับพี่ ขอทำโต๊ะผู้บรรยายพังหน่อยเหวี่ยงไป หัวทิ่มไปฝั่งโน้น กรรมการนับ4แล้วฮะ ลากไปดีกว่าเอาไม่ยอมครับ ซีน่าไม่ยอม ให้ลาก
With that sharp elbow.
เฮ้ยใจเย็นต่อยสักหนึ่งที
Punch him in the chest.
ซีน่ายา
Oh, this is what you get.
จะมา โชว์ตะเบะอะไร
He had that coming. And this is our cue to get out of Dodge fast.
ไปพิงครับ นอนครับนอน
You don't have to tell me twice.
ขึ้นไปเฮ้ย
Here he comes, sliding back into the ring.
กรรมการอย่าพึ่ง เอา ไม่ทันครับ
He's really pushing the limit here,
ซี น่าดื้อจัง
getting close to a count out.
From the top.
He gets it back in right before the count.
กระโดด ทุบไม่โดนอีกโอ้ โห เฮ้ยใจเย็น ข่วนหน้าครับข่วนหน้า
Oh, made him pay with a rake across the eyes.
ไป ไปอีกหนึ่ง ที
He's hurled out and crashes.
เอาไม่ทันเจอจับแบกดิ้นหลุดครับ กระแทกเข่า
Taken down with a chop block. Had it scouted.
มาไม่ได้ครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นฮะนอน เอาให้ได้แหละเฮ้ยเราจะมีซูเปอร์ถ้าไม่ตายเลย
Slides under the ropes,
ครับ
back into the ring.
ไปขึ้นเชือกฮะนอนดีๆ แล้วก็กระโดดตีลังกาลงมาเรียบร้อย
Sky high. The airtime,
มาแค่นี้พอใจแล้วฮะ
the fearlessness. What a ridiculous maneuver to the outside.
ไปกลับขึ้นบนเวที กลับไปครับเฮ้ยเราจะมีแน่ฮะ
And he wants more.
ซูเปอร์ถ้าไม่ตายครับ แต่ก่อนอื่นขอ
Right back up the ropes.
elbow drop ก่อน
CM Punk from the top rope.
นอนหงายฮะแล้วก็ทิ้งศอกลงไป
Flying elbow drop.
เรียบร้อยครับ
Consecutive high-risk maneuvers, and the pace of this match certainly picked up.
ไปพิงเชือกครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวียงผิดครับเวียงผิด เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Oh, snaps the leg across the head.
เอาไม่โดนอีก
Big forearm.
เจอซีน่าหลบได้ ครับ
Fast thinking saved him there.
ตบเอาบล็อกได้เหมือนกัน
Answer that with a knee to the gut.
แม่ ช่วงนี้มันช่วง late game ครับเอาเจอซีน่า reverse ครับ
In the corner, has to find a way out of there.
อัดมุม ซีน่าใจเย็นซีน่าพลิกครับ เฮ้ย
This packed house is going absolutely nuts.
พลิกแล้วก็จับเวียงกระแทกกับ เสาครับ
They don't want this match to end.
ใจเย็นนะซีน่าเอากระทืบไม่มี
Taking the wind out with a stomp to the solar plexus.
reverse ฮะ ไม่มี reverse จริงๆซีน่าเหยียบซ้ำครับ กระทืบ
Followed by the stomp.
โอ้ โหใจเย็นเฮ้ย
Deep into this battle, and Cena is still
เราต้องใช้ตัวช่วยฮะ
he's into the pin.
อ้าวซีน่าพลิกกดครับ อะไรกันวะเนี่ย
He breaks the ref's count before two.
ยังครับยัง
If that won't beat him, I'm not sure anything will.
แม่ มา ต้องใช้ตัวช่วยฮะใส่คิกก่อน
Bam! Well-placed calf kick.
ซีน่านี่ไว้ใจไม่ได้ครับ แม่ช่วงท้ายนี่ซีน่า มีโอกาสพลิกสูงฮะ เหวี่ยงเข้าเชือก power slam
Power slam!
มาไม่ต้องรอ5ดาวก็ได้ครับ ขอหน่อยนะ ซูเปอร์ทำไมตายอ่ะเหวี่ยงอัดมุมครับ อัดมุมแล้วก็ เตรียมตัวฮะ
Punk connects with a heavy right hand.
ต่อย
Now looking to take it high risk.
ขึ้น เชือกไป
Saxton, what on earth is Punk thinking here?
ซีน่าขึ้น มา มึนครับซีน่ามึนกลอง
I'm not sure, but we're about to find out, Corey.
รัว เตรียม ตัวครับ super
All the way from the top, opponent's arms are hooked for the plunge.
Pedigree ฮะ เรียบร้อย ครับกด
Nobody's coming back from that.
Wasting no time. Into the cover.
1 2เรียบร้อยครับแหม
CM Punk wins it.
โอ้โหแล้วตัว CM Punk ช้ำหมดเลยครับ ซีน่าเขาใส่เสื้อนะมองไม่เห็น นี่นะฮะเป็น
Punk has to be
Playback ตอนแรกนะครับเริ่มต้นกันด้วยตัว
submissive
ละครพิเศษฮะ
All is the better competitor, the better superstar, the best in the world.
CM Punk กับจอห์นซีน่านะครับปี 2010 ฮะ
I doubt Cena will let Punk have the last laugh for long.
ปลดล็อก ได้ใน My Faction นะครับ
Things never seem to truly be over between these two.
ย้อนรอยอดีตฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ